มาป่นเอาได้มื้อนี่
ป่นมา ครับ
อ้ายตายเลยพอแล้วแม่พอแล้วโอ้ยขอบคุณแม่หลายๆครับผม
พอไอ้แม่เอาไปขายได้ไหมนี่นะเอา พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับครับครับเงิน
เอา ล่ำให้แม่ฟังไง
เอาแม่
อุ้ย
ล่ำไป
ฟังอ่ะ
น้ำก่อนไหน
เอา
เสียงหวานหวานกลางวันกอง
เอามายังไปอีกจริง
พระเอกพระเอกน้อย
นี่คือเสียงขอดท่องพวกพี่น้องจำได้บ่ และคุณพ่อเอ๋ย ผู้ใจจดใจจอคงสิพ่อจือใด
ฟังกี่มันมา
อะไรแม่
มันหยองคือมันอัน
อีขวดไหมตลกไหม
ย้องใส่อีก
ตลกอีขวดออกมา
โอ้
ตลก
ย
ตลกยื้อเขาได้ยุติ
ฉันจะจื้อมาได้ ว้าย
อีขอดนั่นนี่แม่นี่
โอ้
ดำเสียมใจจักบาทเลยดำเสียม
ย อีขวดอีขวดกว่าแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาสีครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาสีครับพี่น้องมื้อนี้มาแบบหัวหน้าหัวตา สิพาพี่น้องไปเบิ่งก้นปูนะครับมาครับบรรดาทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ4 5 คน 6 คนนะครับสิพาพี่น้องไปก้นปูฝากกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นำแน่สิพาพี่น้องไปก้นปูครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณครับอันนี้เป็นทีมอาจารย์นักดนตรีครับ มื้อนี้เป็นมื้อบ่มีงานเกิดว่างานถึงยกเลิก
งาน
นะครับ
ไม่กรุงเทพแล้ว
ก็เลยพากันมาพักแรมเขามาพักอยู่ที่วัด
บ้านโสนกเต็น
โศกนกเตียนอำเภอพ้น
มองปีไก่มองก้นเนาะ
หม่องปีกายที่เก่าเวลาเดิม นะครับมื้อนี้บ่มีงานก็เลยมากับทีมอาจารย์นักดนตรี ว่าอยากพากันกินป่นปูพะนะก็เลยพากันมากนปู นะครับแต่เก่าก็เคยลงไปคลิปนึงแล้ว ตั้งแต่ปีกายวันนี้ย้อนร้อยถอยหลังกลับขึ้นมาหม่องเก่าอีก <laughs> ก็เลยขึ้นพ่อพากันมากลอีก
ปีนี้มันเลี้ยงบ่ของปูคือบ่มีว่ะ
แนะนำอาจารย์นักดนตรีผู้แรกนะครับอาจารย์ดำ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับมือแซก นะครับผู้หนึ่งก็อาจารย์ยัด
ครับสวัสดีครับ
มือแซก นี่อาจารย์กุ้ง
ครับ
อันนี้มือยังก่อนนี่
มือกีตาร์ครับ
มือกีตาร์อาจารย์กุ้งได้ยินข่าวว่ามีช่อง YouTube บ่
ครับ
โอ้เปิดแล้ว
เปิดหลายปีแล้วครับ
เปิดหลายปีแล้วชื่อช่องว่างไหน
ไมตรีของชูตา
โอ้ไม่ตีของจูตา
ครับ
ฝากติดตามเราในเด้อนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์
อันนี้มีคนติดตามไปแล้วก็
ฟังเพลงนะครับ มีเก้าคน
มีเก่าคมและการเพ่ง
เห็นเก้าคนเลย
เก่าคมฝากติดตามเยอะๆติดตามเยอะๆมื้อนี้มากระทิมนักดนตรีครับพี่น้อง
ครับฝากติดตามเยอะนะครับ
มากคนปู
มันคือว่ามีอันนี้บาดนี้เขา อันบ่มีอันนี้เขาไปเก็บหมกกอกนะเต็มคุกออกมาเลย
บกอกอยู่ใส่อีก
พุ่นมากอกจนนั้น
เอาไปไม่งาบ่
เอามาไว้
สี่ห้อยคนกลนม
ไปกินเสียงในงานที่ขั้วเลย
มากนปูพี่น้องตอนนี้กำลังย่างหาปู
ยังว่า
แสดงว่าเขาเจ้าเกี่ยวเลยเนาะเกี่ยว
นี่อันเป็นห้อยหลายๆนี่เขาจะเห็นยังสินี่
ไปจบคนจะมีสองสามหูนี่นี่แค่นี้นี่ เนี่ยมันสิบุกูอ่ะ
โอ้ยมา เอาความเก่าเขาลังบ่นี่
คือมันมีหูกับไปลงหวยนี่ปะ
อันนี้อาจารย์แบงค์บ่นี่
ครับผม
อาจารย์แบงค์มืออิหยังก็ มือถ้ามือปืน มือทำบ้า
มาไอ้ดีวะ
บ้าอีก ทางไหน
ไงนะคุณบอก ปูดังหน้าดังเงี้ยเงี้ยมันบอก
เจ้าของพื้นที่เพิ่นว่างเลย ข้ามถนนไปพุ่น
ฝากเงี้ยกัน ฝากเงี้ยไปเงี้ยมัน
ใส่พ่อใส่ ได้หรอบ่เจ้าของพื้นที่ว่าข้ามถนนไปพ่อนะ เฮ้ยเอาขึ้นมา
แต่เกาบอกว่ามาก้นหนีไหม
ตัวเล็กโอ้ยเละหมดแล้วโอ้ยมุนเบิด ไปเฮา
ประมาณเขาบ่ปีนี่
หมันอยู่
โอ้เขาหน้าน้ำดีดิปีนี่
นี่แล้วพ่อหน้าพอบ่ได้นี่
โอ้น่าระเบิด
ปีไก่ไม่ให้นอนหน่อยล็อกไปหันเนาะผมยางมาก้นอยู่
พูดอ่ะหน้าพอหอดฝุ่นได้พูดอ่ะ
ครับบางกอกต้นเป็นด้วยบ่วะ
ป๊าดโถ
บางกอกหน่อยสิเปียวบางกอกหน่อยไม่ใช่ปุ้นผมนี่
เอาอันประกอบไงอยู่วัดเท่านั้นดิ
บางกอกแค่ก็มีแต่ว่ามักต้นนั้นต้นนั้นมันเสียบไหม
เอ้ยแม่
อ้าวน้ำกรดมาแม่นอาจารย์ลัก โอ้ยแนมทางหลังเจ้าคือผู้หญิงขนาดได้
มานี่ลงมานี่
เออ อีไปเอานูนบ่นี่
หนูว่ามีอยู่บ่
อาจารย์มือคีย์บอร์ด
เดี๋ยวว่ากบเอากบน้ำบ่เนี่ย
เอายุกบ
มาเดี๋ยวกบให้
โอ้ หูปูบ่นี่
แม่นกันเลยทีเดียวโอ้เสียมแม่
เสียมมัดสิล่ะเสียมมัด
โอ้ยมันเสียมวัดเสียมเมียม่วมจน
เสียมพี่หรอก
โอ้ย โอ้เกียนนั่นขึ้นสิหรอ
โอ้ยดินเกียน
แกน
ไงทวนๆอยู่บัดนี่ตายท่อนแล้วนี่
เดี๋ยวกบให้เบิ่ง
ฮะ
ตัวนี้มันดีกว่าหมู่
ดินเกียนมาอยู่เลิกติ มันขุดบ่ได้เนาะ มองในกลงานแห่งอยู่เลิกติ
หนูแถวนี้ก็สิพอมีติ
ครับรุ่นครับพี่น้อง
ได้เร็วตัวนึง นี่
โอ้ก้อนดินไหลลงหาเอ้ย
เอาตัวนึง
เสียดาย
โอ้ยน่ะ
ไปไทย
โอ้ยเจ้ามูลหมด
มันเปื้อนใหญ่โพดเสียมดวงนี้ก็ได้
ไปเบิ่งไปไทยใกล้ๆเอาเขามันตัวน้อย
โอ้ยนี่บอกมาเป็นชั่วโมงกว่านี่
เอาบ่วงแค่นี้
พระเจ้า
บ่วงแพ้ว
ซื้อเอาตลาดซะไป
อย่าไปตื่นบ่วงกัน
ได้บ่วงนี่
ได้บ่วงอีกแล้ว
ค่อยได้บ่วงแล้วมั้ง
ได้บ่วงอีกเหรอ
เจ้าลืมใจหนูได้
เขาเจ้าลืมบ่วง
พวกเจ้าเนี่ยอาจารย์ลักถือมาว่างมาหัน
โอ้ย
มึงเจ้าหลงสดถึงจะได้
ว่ามันได้ครับ
เห็นแล้วเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วตัวออกมาเลยนี่บักง่ายเลยนี่
กำข้องูออกมา เฮึบเฮึบพี่น้องปูครับ ปูอีหลีเอ้ยตัวบักใหญ่เลย
โอ้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อ ปูแม่เด้อนี่
ปูแม่ โอ้ไปพ้นปูครับพี่น้อง
นี่ หูหนึ่ง
ปูหนึ่งหูหนึ่ง
อย่าไปก้นนั้นพี่แม่ไม่ต้องหูปูแม่ อย่าไป
จุ่ม เอาครับ อาจารย์รักพ่ออีกแล้วเฮิบเฮิบ
นั่น เดี๋ยวสับออกดีก่อนมันถีด
ให้มันหนีบมือมาก่อนนะ
ไว้
ผู้ใดผู้หาหู
นะบ่
มันบ่มีพิษหรอก
เราลองมึงก็ได้ตากล้องว่า
บ่ได้ดิ
เอา ให้ตากล้องเป็นผู้ก้นมั้งนะ
เนี่ย โอ้มันจะปูแม่เลยนะนี่นั่นไหนวะ
เอ้ยปูแม่อีหลี
ยังไงเลยดินี่
อ้าว
มันอยู่แถวๆนี้เนี่ยบ่นี่
ตัวที่สอง
นี่ก็หูปู
นี่หูปูนี่
แม่นเบิดเอานี่แม่นนั่นน่ะพ่อ
นี่เนี่ย นี่ห้องนึง
เปิดลงมา สุดจัดฟังสิบัดนี้ โอ้นี่อยู่แม่ง
โอ้หัวใหญ่กัน
คนละก้นบ่เตือนคนขี้ไห้เด้
เนาะใช่หันใช่
ได้
ได้แล้วบ่ ลงออกมาพอ
ตัวใหญ่เนี่ยปูแม่ทำเนี่ยนั่น
อึบ
จัดเลย
โอ
โอ้
้
ย
เอา
ใหญ่พวกไหนบ่มันมีแต่ปูแม่เลยอยู่บวกนี่
เดี๋ยว โอ้
เอาใส่กูใส่กู นั่นประหยัดตัวนั้นเลยมัน
คนปูครับพี่น้องได้จักตัวละ โอ
โอ้ยหา
้
อุ้ยปูว่าหลายตัวเลย
สี่หาตัวกับพ่อปนเฮานี่
โอ้ห้องปลากระป๋องใส่แล้ว
เนี่ยคือสุดเรื่องเงินวะนี่ไหม
ให้มันได้ลายบ่
โอ้ปูมันตัวใหญ่เด้อพี่แต่ปูเมียมันไหม
ปูแม่ว่ะปูแม่
ปูเมียปูเมีย
มาเบิ่งนี่
มันอยู่จังซี่ล่ะคันเฮาคนหาคนน้ำบวกนี่เออปูแม่ไหม
จะอ่อนนี่เลยว่ะ กบมันก็บ่ทันได้เนาะ
อ่ะได้แล้ว
เบ็ดไก่ก็ได้กบเดี๋ยวว่ะ
ไก่มันน้ำมันยังบวกเลย
นี่กับปูแม่ด้วยนี่ เนี่ยบ่น่ะ นั่นน่ะบ่
โอ้
โอ้ปูแม่
ปูแม่ด้วยนั่น
เปิดท้องมันก่อนนะ
โอ้ยอย่าไปเปิดมันอย่าไปเปิด
นี่ครับ ปูแม่มันจะเป็นที่
นั่นปูแม่ท้อง
หาไปหามาให้ท้องไอ้กบดินี่ห้อยมันนั่ง
กบบ่
ห้อยมันนั่งนั่นเหรอ
บุยบุยบุยทางวะ หมุนเบิ่งก่อนนะไอ้
โอ้มันหายอย่างยังไม่ง่ายกบ
ครับ ว่าผีพาน้องมาเบิ่ง วิธีการหาปูหากบแล้วแต่ได้หยังก็เอายกเว้นงู เป็นได้ทางนี่
นี่กบ มันนี่นะครับมัน เย็นห้อยมันนั่งอยู่ไหม
โอ้ยปูละคนเข้าไป
โอ้ยปูน้อยแถวนี้ปูน้อย
เฮ้ย เอาหน่อยก็เอา
มันต้องไปหาหมองโคนที่มันเป็นห่มๆบ่
นี่หูหนึ่ง
เออนั่นละ
โอ้ยเสียงคนนี้ก็ดีแต่ว่า
เปิดเบิ่งไง
หลายอยู่ได้หูมันตัวหน่อยไหม
นี่แหละ
ต้องเอาอยู่มันตัวหน่อย
ไม่ได้
เอารถมันได้คนล่ะ
ไม่ได้เลย นี่ไหมนี่ไหมกบมันนั่งไว้สินะ ออกให้กบด้วยนี่
นี่กบ
เนี่ย
นี่มีกบนะ
เนี่ยเห็นไหมมันออกด้วยนี่ ออกเนี่ย
ไม่กบอ่ะ
แม่นเนี่ยเห็นไหมมันนั่งอยู่เนี่ย โอ้ยมองนี่ไม่ใช่กบอ่ะ หาให้มันได้ห้อง
ไม่หอดพ่อผมไม่หอดหวยปะไอ้เฮ้ยไม่หอดห้อยมันขวดกิน นั่น มีไรมันไม่ขวดมัน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
นี่ไหม มันไม่ได้ปูตัวน้อยใช่ไหม
์
นั่นละ
เนี่ย
มันต้องไปต่ำไงพ่อ
ตัวน้อยก็เอา
ตัวไหนหลังต่ำไงมัน
เอาเลย กินน้ำตำหุ้ง
กินกับ
กินกับตังหูละ
ปูใต้บอกเขาว่า
นี่ไหมนี่
โอ้เห็ดบาปมัน
มีไงกบแต่ว่ามันมี ตัว
มันหนี ลงน้ำ
ตัวน้อยโคตรบางนั้นมันตัว
โอ้
อันนี้หลานมันนี่มันลูกมันเนี่ย
หลาย ปล่อยซะปล่อยเงาะแพร่พันธุ์ซะ
นั่นละ น้อยๆอย่างที่ละ
มันน้อยโพด
ดีอ่ะ จงไปถ่า
หูบอกไงมันตัวน้อยๆโอ้พยัดสองหูบัดนี้
สุดแล้วบัด
หูแฝด
นี่กบได้ยัง
หูแฝด เอ้ย
หูตัวไหนกับตัวสนั่น
ลงมาได้บ่
ปูแม่ย่างดี
โอ้ พอประมาณ
บ่ตัวใหญ่
พอประมาณพอประมาณ
ไปเข้าไปหมองเขาจะว่าปะ
ไปความทาง
มีละ
คือเจ้าของพื้นที่เพิ่น
มาทางนี้ละ
นี่สองหูเลยแม่พ่อมันน้อย
ว่านั่น มันน้อยไปความทางเบิ่ง
มันน้อยให้เขา
ตัวหน่อยเนาะ
ก้นเล็ดดุน
เออมันก็พองามอยู่นี่เนาะพ่อ
มันบ่พองามๆดอกมัน
นี่พ่อหูนี่
ไปจำมันขม
ไป
มาไปหมองไม่พละเขาหลายคนน้องคน กูสองตัวสามตัวมันก็พูดแล้ว
ความทางไปเบิ่งคือเจ้าของพื้นที่เพิ่นว่า ครับกำลังสิความทางครับพี่น้องครับ ไปก้นปูตามคำเรียกร้อง ไม่ห่วยอย่าปล่อยเด้
ดีตาเลย
เฮ้ยยังไงเดี๋ยวนี้
จับไปพ่อ
เอาไปก่อน
หนึ่ง
กำลังสิความทางครับ ทีมงานก้นปูครับพี่น้อง
นะพัน
แล้วอุ้นี่
เดี๋ยวผมเบิ่งทำนี้ก่อน
ต้องใช้ถือต้มเลยนี่
นี่เขาต้องไปโค้งนี่โค้งใหญ่ๆนี่
นี่
เดี๋ยวมันจะมีทางลงไปหัน มันจะอยู่แก่ๆนั่นล่ะ
มันเอามาลังในรถต่ำเลย
ไปมองที่พ่อ
รถมารถมา
ไปมองที่พ่อ
รถมาไปสองทางเลย
มันได้
ครับเปลี่ยนทงหน้าครับพี่น้องข้ามถนนอีกแล้วครับ โอ้โหมีหูคนอยู่ตัวนี้
มันคือได้บ่เนี่ย
คือเนี้ย
มา
ลงพื้นที่ก้นปูครับพี่น้องห้องน้ำเป็นต้นมีนี่จัดกุ้งนี่เมานี่ แม่นหูปูป่ะนี่หูหยังนี่ โอ้ย เมียนดอก ดีแต่เขือบซื้อมั้ง แม่นบ่แม่นหูปูบ่ ยังมันลักตอก ด้ามง่วงเขาเจ้า แม่นปูบ่ นี่มันงู
มันงง
เบิดเลยเบิดพาเลยบ่แม่น
นี่จะป่วยเขาคนยังไงนี่
เจ้าของพื้นที่เขามากดแล้ว ก็มาขอนอยู่นี่นี่หูหนึ่งนี่ ลดลอดสายตาไปได้ยังไง
นี่ก็แม่นตัวนี้ป่วยมัน นี่เลย
เขาบ่เห็น
นี่ก็แม่น นี่รอทาง เนี่ยงูฮะเนี่ย แย่มัน
อย่าไปหากิน อย่าห่อนใน
กวางเสียบเนี่ยกูจะติด
เอาขี้เดียนไปใช้บิด
ใส่สายนี่เนาะ
นี่ตัวหนึ่งเนี่ย
500ยังดอก
นั่นตัวหนึ่ง <laughs> ไส้เดือน
เฮ้ย
ไส้เดือนเอ้ย
มาฐาน เป็นหวานเนาะ
โอ้เป็นตะกุนเนี่ยขนาดมึง
นายผู้กินขี้ไข่เดือน
หวานนี่ดีว่ะ
เบิ่งว่าเจ้าคนในกูนี่
หวานก็กินล่างซะก่อน
ข้าเจ้าก็เลยสิเสียวัดละ
เบิ่ง ก่อน
นั่นน่ะ ปูเมียทำนี่นั่น
ปูแม่อีกแล้วมันตั้งตัวแม่ที
นั่นน่ะ
โอ้สีดำเลย
มาเพิ่มเอ้ย
โอ้มาตรฐานเนาะใช้ได้อีกหูหนึ่งนี่เด้
สีมีแต่ปูแม่อย่างเดียว
หามึงหลวงพ่อมันอยู่ตรงที่ละ มันบ่เลิกดิเห็นบ่นั่นน่ะมันก้นทำไมนี่
เปิดเตียงมึง
นี่ก้นหามึงโลดนี่
เอาเถอะ
นี่บ่ล่ะนี่บ่
ปฏิภาณละมารับลึกถึงบรรยากาศเก่าๆเอ้าปู
หามึงหลวงพ่อมันรถมันเหยียบเปตัวเสียผมโลดตะกี้ผมก้นปูส่งขายสหรัฐอเมริกาพุ่น
บุส่งไก่เถอะ
โอ้คุยอีกแล้วเจ้า
ได้ไล่ไปเลยมึงเลย โอ้เอา
ไปเบิ่งเด้อที่สหรัฐอเมริกานี่สิเห็นปูฝรั่งเขาซื้อไปปนนี่ข่อยโคตรไปขายให้เขา
ปูอัดกระป๋อง
ตะกี้
นิ่งๆเลย
นิ่งยากไปหัน
มันตกน้ำเลย
งูส้นเด้อจะไปไกลเด้อ
ได้อีกมาอีกขึ้น
เคลียร์คืนหน่อย
หมักนั่งหน่อย
มาเคลียร์คืนหน่อย
เสียเลยมันยำ
ก็กินน้อยมันติ
ปะเป็น กับปนปูเลยล่ะ
พักกัน พักเอียนบ่พักหยังบ่
เอิ้นบ่คือกัน
พักนั่งหน่อย
ทางเฮาเอิ้นผักนั่งหน่อย
กินข้าวมัน
โอ้เห็นนี่
บ่เห็นแล้วล่ะพ่อเสียแล้วไปหาจานกุ้ง จานกุ้งว่าหลายคักว่าซั่น
เฮ้ย
พูดดิ
ไปทางไหน
ผมน้องไปอีก ยังไปไกลกว่าเก่าบัด
มีหยังบ่ท่านนั่น
เป็นได้บัดทางนี่
แม่นมันเลย
โอ้ยห้อยเขาคนจนมุนน่ะ
โอ้กูนี่ได้เก็บมาดิ
ได้ยังเลย
พูด
เอ้ยถืออยู่บ่ไกล
เอาผักใส่
นับจำนวนได้3ตัว โอ้ ขอบท่า
คือหาอย่างแท้
ยัง
เขาอยู่นั่นคนอยู่นั่นไป
โอ้เขาเจ้าคนอยู่
มันเป็น ห้องหวยเนาะ
ไปหาข้าเจ้าติ
ไปเบิ่งกันหามีแม่พูดยังไง
เพิ่นสิบ่ตื่นเฮาบ่
เอาแล้ว
ครับความอีกทงหนึงครับพี่น้องความมาอีกทงหนึง ตอนนี้มาพอไทยบ้านเขาเจ้ากำลังกล เรากำลังไปสีงงอยู่ว่า ซุ่มใดมา
มาไล่เยอะหน่อย
ซุ่มนี้มาไล่ได้อีกน้อยว่าซั่นว่า
น้ำหมอลำเพิ่นพามาพักอยู่วัด แม่น ตอนนี้ก็เลย ดีใจผมมาผมเคยมาคนมาหยัง
อยากก้นปูก็เลยมาก้นปู
บัดนี้ลงไปทางนั้นบัดนี้ พูดพอหน้าดูหนังแล้วว่าพุ่นเด้อหมู่ยายแล้วคนนั่งหมุนไปเบิ่งมันได้หลายบ่แม่
ได้หลายบ่ล่ะแม่
ได้อยู่
เอ้า
ใช่ล่ะ โอ้อีแม่เราคน
กบคุณตัว
กบได้บ่แม่
บ่ได้
ไปเบิ่งปูน้ำแม่
พาพี่น้องมาเบิ่ง
น้ำย่าย
เดี๋ยวผมขอเบิ่งกัน
อีเมียไทยบ้าน
แม่ได้บ้านนี่ห้องมา
บ่ว่าดอก
อาศัยยายดิ
โอ้
ย
หลายคนครับ
โอ้เครื่องคู่ตัวนี้แม่นี่
เกียดก็ได้
ตาย
ก็ตั้งกันเอาเนี่ย
คือตั้งแต่เฮาแต่เฮามีแต่ไปล่ำเนาะ
โอ้
ยกับหมอลำเนาะ
นี่แม่เอาไปขายดินี่
บัว
ขายบ่สิ
ขายผมจะหน่อยเนี่ยพวกผมจะไปปล้น
ไปขอซื้อน้ำแม่นั่น
เออนั่นพวกผมจะขอไปปล้นไหม
นั่นละ
ครับโอ้ไปลาบนี่แม่
แม่จะเอาไปให้ละ
มีเงินบ่เอาเงินมานำบ่หรอ
เอาเงินเจ้าละ
เงินจะได้ข่อยมีอยู่50 บาทนี่
โอ้ย ซื้อเท่าไรกันขอซื้อน้ำแม่ไปลาบไปปล้น
ไม่บ่คนนี่มาเสื่อม สุดท้าย
สวัสดีครับบานบ่ ผมมาคนผมบ่ได้
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ใส่
มาขายเอาแม่ก็ได้
ปาดโถ มากวนปู
มาเบิ่งบัดนี้
เต็มถังเลย
นี่แม่ บัดนี้ผมจะน้อยแม่ผมจะไปปล้น
โอ้มาหมานเถอะแม่
บาดบ่แม่ ได้หลายก็แม่นั่นไปอีก
ว่าเครื่องคู่ตัวนี้แม่
มาขายให้ผมจะน้อยเนี่ย
อันนี้ได้หน่อยก็มือนี่
บ่แม่
เมื่อย
แม่ให้ขายผมจะน้อยเนี่ยพอได้ไปปล้น มานำหมอลำ
ขายบ่
ขายให้ผม
ขายให้หมอลำบ่
เออ
สิลำให้ฟังจักก่อน
มาเบิ่งมาเอากูมากูนี่เจ้าคนแล้ว
นี่เราก้องเนี่ย
แม่น
จ้ามานำหมอลำวีระพงษ์
ผมมานำหมอลำมื้อ
วัดนี่นะ
มื้ออื่นผมจะเล่นอยู่งานงิ้วบัดนี้
เลี้ยงไปว่าอัน
มื้อนี้
พวกแม่กลุ่มแม่จ๋าออกมา
มันบ่แม่มื้อนี้พวกผมเล่นยุ่งเกมมื้อคืนนี่บัดนี้มื้อนี้เลยบ่มีงาน
เออเราบอกให้ฟังอยู่มื้อเช้า
เลยมาฟังบัดนี้มื้ออื่นสิเล่นงานงิ้วซั่นเด้
เออ
มากูนิ่ง
มาเสือ
มาขอน้ำยาไปปนบ่มันซื้อดอกมาเอากูมาใส่เอาห้องกลับไปมันยังบ่มีแล้วเด้อ
มากวนปูเดี๋ยวมาเสือเอาวะ
ซื้อเหล้าให้เราได้พอได้ เออขาดคำหมากคำพูไปตัว เห็นผู้เฒ่าเขาก็เล็ดตนตัว เมียนด้วยแม่ มา
บ่ได้กบจักตัวทีแม่
ได้อันกบน้อย
กบน้อยอ่ะ
โอ้ยเอากบมาได้
เมื่อวานนี้อันได้5 ตัวเมื่อนี้ได้6จักตัว
โอ้มื้อวานนี่ก็มากวนติ
เออมากวนกูมือมันเงินจำไว้
เงินจำไว้จะได้
เขาคือเอาอีปูเขาก็เอามั่ง มัดจำไว้
ขายโลจังได๋
เอาไปขายมันบ่นี่
แม่ขายตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาท
เออบอกคู่กันคำแพง
แบบได้แม่คู่กัน
ตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาท
10 ตัวก็20 บาท
โอ้
เอาน้ำแม่ก็20 บาทให้แล้ว บ่เฮาไปตึมเฮาอีกเฮาก็ได้หลายอยู่เด้
เอากัดซื้อตัวบ่ยากเด้เงินก็มีนี่
ห้องก็ห้องขันมันหน่อยห้องก็เอาปลากระป๋องใส่เอา
เออเฮาก็ เรียกเอาน้ำแม่โอ้ยอันนั่นเขาบ่ได้ใช้ยากประหยัดเอาเงินมา เจ้าเป็นผู้ไทย
เออ
เอาอีแม่
โอ้ย
ให้ตึม
มาไทยเอาลูกแม่วันนี้นะ
ให้จัก10 ตัวมา
ได้ออกโทรทัศน์ตัวแม่
ว้าย
ออก
แล้วต้องเกียรติสีมันแล้ว
ช่อง YouTube พุ่นเด้แม่น
แม่ก็อยากอายคือเราอ่ะ
<laughs> อยากอายยัง
ดอก
มันก็อาย
เอาไอ้พวกผมจัก20
มีเงินทอดมา <laughs>
นี่แม่มีดอก
บ่มีเงินแม่คอนบ่มี
เอาเงินมากี่
เอาเงินหน่อยเดี๋ยวมีอยู่
เออเอาเงิน20 บาท
เอาเงินมา
เอาเติมกันเบิ่งได้บ่ผมได้ไหมแต่ละตัวนึงไหม
เอา
นั่นน่ะ
โอ้ย
เออ
50 บาทค่อยขึ้นมา
จังไหนก็มาเงาะคือ
ซื้อจัก10 ตัวบ่
เออ
แม่นแล้วเสียกินดอกอีแม่ให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นล่ะ
<laughs> อยากอายคนได้ยังบอกสุดฟังเลย เพราะกดปู่มาเสือน้ำทางนี่
ครับมีแต่ปูแม่ครับเอาแม่
กูแม่ดิ้ง
ป่นนะครับวันนี้มาป่นอีแม่ครับพี่น้อง
พวกผมเสียไปละ
สาม
ตัวใหญ่เนาะ
สี่ห้า หก
นับใส่เลยบ่านี่
เจ็ด
เบิ่งก่อนนะ
โดนไงครับ
แปด เก้า 10
เอา
ตัว
10ตัวป่ะเอาให้ลูกอีกตัวนึง
แถมได้ไหม
แถมตัวนึง
มาป่นเอาได้มือนี่ <laughs>
ป่นมา ครับ
ไปไปพ่อ
พอไอ้แม่เอาไปขายได้ไหมนี่เด้อเอา
ขายดีพอแล้วแม่พอแล้วโอ้ยขอบคุณแม่หลายๆครับผม
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับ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 
เอา
ครับขอบคุณอีแม่เด้อสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณหลายๆแม่เด้อ
เออ
อายุมันคนเย็น
ล่ำให้แม่ฟังไง
เอาขวาน
เอาแม่
อุ้ย
ล่ำไป
ฟัง
น้ำก่อนไหน
เอา
มีสิทธิ์ยังคิดถึงก็พรเนี่ย
อัน อีหยัง
พอบอกไม่ออกลูก
เอาเพลงเอาหมอลำ
เอามาละ
เอาหมอลำเนาะ
เออเอาหมอลำหมอลำแล้วใช้แค้นไหม
หมอลำตี ตี
เอา เออ
ลาแฟนพ่อเอ๋ย เสียงหวานหวานกลางวันกอง
เอาไม่ยังไปอีกจริง
พระเอกพระเอกน้อย
นี่คือเสียงขอดท่องพวกพี่น้องจำได้บ่ และคุณพ่อเอ๋ย ผู้ใจจดใจจอคงสิพ่อจือใด หมอลำน้อยเออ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 คอยผู้เดิมเออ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 
มา
ตอนนี้เนาะแม่เนาะ
มันเป็นหยองจริงไหมมา
อะไรแม่
มันหยองคือมันอัน
อีขวดไหม
ที่ขอดไหม
ย้องใส่อีก
ตลกไหม
ตลกไหม
ตลกอีขวดออกมา
โอ้
ตลก
ย
ตลกยื้อเขาได้ยุติ
ฉันจะจื้อว่าไร ว้าย
อีขวดนั่นนี่แม่นี่
โอ้
ตามเสียงใจจักบาทเลย
ย
จำมัน
อีขวดอีขวดว่าแล้ว
เอออีขวดไอ้เสื้อเห็นไหม
ไอ้เสื้อมาเราเก็บขา
เออ โอ
จื้อได้บ่จื้อได้บ่
้ จื้อไร
นี่
โอ้แสดงว่าแฟนคลับได้เดี๋ยวพอแฟนคลับกดปูเลย
ว่าแฟนขายตั้งแต่ยันรู้ใจกับไปเนาะพากันเกี่ยวไปพักคู่เดียว
เออ
แม่นบ่
หัวหน้าเออ
ไปเบิ่งนี่
เออ ดูไก่กันไหนกว่าคู่ว่าฟัง
เอา
แตกไปก็ว่ามักเป็นบัง
เว้าเรื่องผู้หญิงเห็นแล้วเนี่ยตลกตอนตลกมาวางไหนเป็น
เออว่า
บ่ให้เป็นเสียงผู้หญิง
เว้าเสียงผู้หญิงเอียง
เอาก็เจ้าตลกจะได้อยู่ในตลก
ตลกแบบไหนกันนะ
ตลกดิ
เออก็บอกอยู่ในตลกตลกด้วย
เออ
เอาตลกกับเว้าเสียงนี่แหละแม่ธรรมดานี่ล่ะ
เสียงใหญ่ดี
ก็เว้าคุยกันธรรมดาอะไรคุยกันธรรมดานี่ล่ะเสียงนี่ล่ะ
โอ้ หยองแล้วก็อัน
อีขวดอีขวด
กอดกอด
ขอด
อีขวด
ตัวอีขอด
พวกผมจะไปเด้นี่แม่มาดิ
ไก่ตัว
ครับครับครับ
เนี่ย
ไปแม่
ง่าแม่ตุ่มเด้นี่ง่าแม่ตุ่มแม่ใบขันมือแรงหรือว่าโอ้ย
โอ้แม่ตุ้ม
ไปก้นที่ปูยืนง่าแม่ตุ่มแม่ใบ
เออ
นั่นเห็นบ่
ไปข้อแม่ไงขิง
นั่นครับออก YouTube ได้เลยบาดนี้
โอ้ ไม่ไงยังก่อนนี่
แม่ไงขิง
ไม่ไงขิน
เออ
โอ้ไม่ไงขินเนาะ
พระผู้หูจักดี
ดีโอ้ขอบคุณแม่หลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปก็เด้อแม่เด้อวันนี้เด้อ
ไปได้แม่เด้อครับ
ไก่ไก่ว่าไก่
ไปมัน
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆมันๆนี่แม่มันๆ
เอ อ
แล้วไม่ฟังเอาเด้อ
แม่
เดี๋ยวเบิ่ง บาดนี้เขาได้ปูน้ำแม่แล้วเขาก้นกับหมันนี่บาดนี้
หมาตัว
กันได้กันนี่
นี่ระวังเราจะหูยังไงแม่เอามาหนีเด้ง
โอ้
ยินบ่ให้แม่ก้นซะผมย่านเพิ่นว่า
โอ๊ยว่าจังไดจัง
โอ้ยจังได๋
คนเอา
ไปห้องพ่อแหละ
นี่แม่ผมไปพุ่นกันนี่เด้อได้แล้วได้บัดนี้
ไปเด้อแม่เด้อ ไปเบิ่งบ่มื้ออื่นไปเบิ่งบ่นี่
อัน
คือแม่
คนน่ะ
ครับอยู่งานอยู่เมืองพล
เอาสิอยู่อยู่ แม่ก็อยู่ดอก
นี่
แม่ไปแค่
ไปอยู่
ไป
มันไกลบ่
มันจะไกลหลังแม่คน
โอ้แต่ว่าไปอยู่
ไป
โอ้
เนี่ยก็พระพูดเนี่ย
ครับ ครับ
เอ้ยไปจอดเพื่อเลยเอาละวัน
ครับครับ ครับ อย่าแต่คนตีกันเนาะแม่เนาะ
กะย่างวันเดียวนี่ละ
ครับ
อันขันก้นตีกันแม่ขิงเอ้ยลูกเด้อแม่ขิงว่ากันเด้อ
ไม่ใช่ขินเนาะ
แม่ขิง
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ จ้าอีแม่ขอบคุณอีแม่หลายๆอายุมันขวัญยืน
แม่ขิงบ้านโจกลูกเด้อเขาตีกัน
จ้า ไม่ใช่ขิน
จะนั่งเกี่ยวหมากด้วยใจว่า
เออขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณ มันแม่มัน
จ้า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 
ครับมาพออีแม่พอดีพี่น้อง ว่ามันเราสิจื้อบ่ได้เราผัดจื้อได้อยู่มาได โอ้เขาทา
บ่ลำเราบ่ฮู้จักนี่เนาะ
มันบ่ลำเราบ่จักเลย
มีแต่ให้นี่แหละมาพอละ
มาบ่เอาละพอละ ได้แล้ว ได้แล้ว
เขามาพ่อแม่เขาเนาะ พ่อแม่แฟนครับด้วย
เมียแฟนครับ มาพอแล้วเต็มคู่เลย ได้แล้วลำไปก่อนหนึ่งวัน หมอลำแรกปู ครับสำหรับที่นี่นะครับจบสมบูรณ์แบบครับพี่น้อง นะครับฝากช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อช่องนครวงศาเสกนะครับกับที่อาจารย์นักดนตรี นะครับพาพี่น้องมาเว้าน่วหัวมวล
ที่ไหนเนี่ยไป
นะครับว่าจะเป็นนะครับอาจารย์กุ้งอาจารย์ยัดอาจารย์ดำ อาจารย์เพิ่มแล้วก็อาจารย์ลักษณ์
โอ้ผู้ใดตรงนี้
นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้สำนีสักก่อนพ่อกันคลิปหน้าพี่น้อง นะครับคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนนะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ให้น้ำแน่ นะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ